สำบายดีเป็นจังได๋เนาะ เอฟ ซี เฮาเนาะ เลขล่างเนาะ เจ็ดสอง ออกตรงๆเลยเจ็ดสองพี่น้องเฮา อ่ะ อยู่กลุ่มไลน์ก็ถือเนาะกลุ่มไลน์เนาะพี่น้องเนาะ มีสองช่องทางเด้อพี่น้องเด้อมีกลุ่มไลน์นำ ถ้าผู้ใดจะเข้ากลุ่มไลน์ก็ ผมวางลิงก์ไว้อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ โยวันไชคนล่าฝัน พี่น้องเฮา ถ้าผู้ใดจะเข้ากลุ่มก็ได้ เนาะ อยู่กลุ่มนี่ให้ เจ็ดสอง เจ็ดสามเนาะเน้นให้เลยออกตัวเน้นเลย อยู่ช่อง YouTube ก็ เน้นให้คือกันเนาะพี่น้องเฮา อ่ะก่อนเฮาสิมาเข้าเรื่องเข้าเล่าวกะ มาเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะพี่น้องเฮาเนาะ คำเตือน นะ คำเตือน โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรคำนวณตัวเลข เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ นะไม่ได้เจตนาให้เล่น การพนันหรือสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะครับพี่น้องป้องปาย นะ คำเตือนของผมนะครับ นะไม่ได้เจตนาอะไรนะครับพี่น้องเอ๋ย นะ สูตรทุกสูตร เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนา นะสูตรทุกสูตรนะที่ผมคำนวณ อ่ะ พี่น้องผมไป คงเข้าใจผมนะครับ คำเตือนนะครับคำเตือนจากผมนะครับนะ การพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย นะพี่น้องป้องปาย ดูกันครับ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ พี่น้อง นะไม่ได้เจตนาให้เล่นการพนันหรือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับพี่น้อง นะ โอเคนะครับนะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นะ โอเคนะครับพี่น้องปองไป สองตัวล่างนะครับออกไปที่เจ็ดสอง นะครับออกไปที่เจ็ดสองนะครับพี่น้องปองไป นะ เจ็ดสองตรงๆเลยนะครับ อันนี้เข้ากลุ่มนะใครที่เข้ากลุ่ม กลุ่มไลน์ของผมนะครับ กลุ่มไลน์ก็ให้เจ็ดสอง ห้าสอง เจ็ดสอง ห้าสาม เจ็ดสามครับเข้าไปที่ เจ็ดสาม เจ็ดสองนะครับ นะเจ็ดสามก็เข้าด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดินไปที่เลขห้าเลขเจ็ดวิ่งรูดเลขห้าเลขเจ็ดนะ โอเคนะ กลุ่มหวย โยวันชัยนะครับ กลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์นะ นะ เอฟ ซี ของผมก็คงจะโดนกันเยอะนะ ที่เห็นคอมเมนต์มาก็โอเคนะครับ กลุ่มไลน์ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มไลน์นะ อ่าผมวางลิงก์ไว้ที่ ใต้คอมเมนต์นะครับ นะ เข้าไปได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่ได้คิดค่าอะไร นะ ของโยนชัยนะครับกลุ่มไลน์นะครับ โอเคนะครับ อ่ะเรามา วันนี้ผมจะไม่คำนวณให้ดูนะครับวันนี้นะ เพราะว่าสูตรนี้ทุกคนอาจจะเห็นแล้วผมเอาลงให้ นะผมแจ้งสูตรไป นะหลายต่อหลายงวดแล้ว นะ วันนี้ผมคงจะไม่คำนวณให้ดู นะครับ ทุกคนอาจจะจำได้ นะ ทุกคนอาจจะจำได้นะครับ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนา นะ อ่ะ วันนี้เด่นไปที่ โอ้ลมลมแรงจังเลย นะ วันนี้เด่นไปที่ เลขสาม เลขห้านะครับ เลขสามเลขห้านะ สองตัวล่างเท่านั้นนะครับพี่น้องลาวพัฒนาวันที่สิบสองทับ หก ทับหกเจ็ดนะ พี่น้องปองปาย เด่นไปที่เลขสามเลขห้า อ่ะผมจะจับเป็นคู่ให้เลย นะ จะมีตัวเลขวันนี้นะเพิ่มเข้ามานะเพิ่มเข้ามาจะมีตัวเลขวันนี้ นะ เลขวิน เลขวินของผมจะมี นะ ผมจะเขียนให้เลยนะ มีสาม มีห้า แล้วก็ มีหนึ่ง มีสอง มีเก้านะครับอ่ะจะมีบวกมีลบอยู่ตรงนั้นแหละ นะสูตรนี้ทุกคนคงจะจำได้ นะ จะเพิ่มเข้ามา อีกประมาณ สองชุด นะ เมื่อก่อน มีแค่สี่ชุดเท่านั้นเอง แต่นี่จะมี หกชุดนะแต่ผมจะเน้นให้ นะแต่ผมจะเน้นให้ โอเคนะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามเก้า สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมีหกชุดนะ ลาวพัฒนา สองตัวล่างเด่นไปที่เลขสามเลขห้านะครับ โอเคนะครับ เลขสามเลขห้า นะ ผมชอบ ที่ผมชอบนะ สามเก้า สามหนึ่ง แล้วก็ห้าเก้า สามสองนะครับมีสี่ชุดนะ ที่ชอบนะ สี่ชุด นะครับ วิ่งรูดนะครับ วิ่งลูดเลขสามเลขห้าอ่ะ นะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบทั้งหมดก็โอเคจัดไปเลยแล้วกัน นะไม่ว่า แต่ถ้าไม่ชอบที่ผม เน้นให้ ก็ไม่ว่านะครับ ชอบทั้งหมดก็ จัดไปเลย ไม่ว่ากัน นะครับพี่น้องปองไป นะสูตรคำนวณเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมเตือนอีกครั้งนะครับพี่น้อง นะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นะผมเตือนไปแล้วนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่ได้เจตนา ใดๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ได้เจตนา ให้เล่นการพนันนะครับพี่น้อง นะ เลขวินก็มีนะครับเลขวินครับสามห้าหนึ่งสองเก้า โอเคนะครับ นะ ทั้งหมดทั้งมวลมีหกชุดนะครับ ถ้าใครอยากเข้า กลุ่มไลน์นะผมวางลิงก์ไว้แล้ว ใต้คอมเมนต์นะครับ กลุ่มไลน์โยวันชัยคนล่าฝันนะครับพี่น้อง นะ โอเคนะครับ สองตัวบนผมให้ ที่กลุ่มไลน์ นะ ผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่ นี่ไง ลาวพัฒนาวันที่สิบทับหกทับหกเจ็ด สองตัวบนเด่นไปที่เลขเจ็ดเลขเก้านะครับที่กลุ่มไลน์นะ ผมให้ไปที่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีแค่เก้าชุดนะ แต่นี่ มาออกที่ศูนย์หกนะแต่ผมให้ไปหกศูนย์ นะครับพี่น้อง โอเคนะครับ ออกที่ ศูนย์หกนะ ไปออกตัวกลับ นะครับ กลุ่มไลน์โยวันชัยนะครับพี่น้อง นะเลขเจ็ดเลขเก้า นะวิ่งบน เลขเจ็ดเลขเก้า ดันไปออกที่ศูนย์หกนะครับ นะ ผมเน้นให้มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าเก้า หกเก้า นะครับพี่น้อง นะแต่ไปเข้าที่ศูนย์หกนะ เข้าที่เลขศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์หกนะโอเคครับ ผมให้ที่กลุ่มไลน์นะครับ นะ อ่ะก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย นะขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณจริงๆด้วย อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพี่น้องป้องไป นะพี่น้องเอ้ย ขอ ขอบคุณเยอะๆเลย อ่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับพี่น้อง พรุ่งนี้ผมจะเอาลงให้นะครับวันที่สิบสอง แต่นี่ผมเอาสองตัวล่างลงให้ก่อนนะพรุ่งนี้ วันพุธ ผมจะลงที่กลุ่มไลน์เวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับพี่น้อง เที่ยงตรงนะพรุ่งนี้นะ อาจจะมี สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะผมจะลงให้แล้วก็ให้วิ่ง และก็เลขเด่นด้วยนะเลขเด่นที่จะมาในวันพรุ่งนี้ จะมีอะไรบ้างนะครับพี่น้องนะเลขเด่น นะเด่นของลาวพัฒนา นะครับ นะ รอกันพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงตรงนะครับผมจะเอาลง ที่กลุ่มไลน์ ของโยวันชัยนะครับ เที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงเจอกันครับ พี่น้องถ้าใครเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็ อ่า ยินดีด้วยนะครับที่ถูกไป นะ เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองแล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าแตกบนแตกล่างแตกบน ก็ถือว่าเขา กลับตัวเอาได้นะครับศูนย์หกนะ ศูนย์หกแต่ผมให้ไปหกศูนย์นะครับ พี่น้องนะก็ยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ อ่ะยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย ขอให้เฮงๆปังๆนะครับงวดนี้นะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้นะ แต่วันนี้ผมเอาลงให้ก่อน ก่อนวันหวยออกนะครับสองตัวล่างนะครับเด่นไปที่เลขสามเลขห้า โอเคนะครับขอบคุณครับ